สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาทุกท่านมาชม การโน้มกิ่งชะอมนะครับ ซึ่งตอนที่ทำการโน้มไม่ได้ถ่ายทำ ก็เชิญทุกท่านมาดูตอนที่สำเร็จแล้วนะครับ นี่คือชะอมนะครับ ที่อยู่รอบสระปลาครับ เราก็ทำราวหรือรั้วนะครับ แล้วค่อยโน้มกิ่งลงมามัดไว้นะครับ โดยผมจะใช้เชือกฟางนะครับ มัดไว้ ที่มัดก็จะมีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าต้นนะครับ นี่ครับ ก็เพิ่งมัดเสร็จเมื่อวานนี้เอง ก็ให้ท่านมาชมดู แล้วก็คอยติดตามผลงานว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ซึ่งในปีนี้เป็นปีแรกที่โน้มกิ่งนะครับ ส่วนปีที่ผ่านมาก็ตัดแต่งบ้าง ปีนี้ก็ตัดแต่งครึ่งหนึ่ง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็โน้มกิ่งนะครับ เพื่อทดสอบว่าการแตกยอดจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นการตัดแต่งนะครับ ก็ตัดในวันสองวันที่ผ่านมานะครับ ก็จะมองเห็นว่ามีตาเล็กๆนะครับ กำลังแตกขึ้นมาครับ กำลังแทงขึ้นมา อันนี้ก็เป็นการตัดแต่งกิ่งนะครับ ด้านนี้ ก็จะได้ดูเปรียบเทียบกันต่อไปนะครับว่ามันความแตกต่างจะเป็นยังไงระหว่างตัดแต่งกิ่งกับโน้มกิ่งนะครับ เพื่อศึกษาและก็เปรียบเทียบดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันไหนดีกว่าก็ต้องเลือกวิธีนั้นนะครับ ก็กำลังแตกยอดออกมานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วก็ติดตาม เพื่อชมผลงานในโอกาสต่อไปนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ